นครปฐมเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่สมัยโบราณ เป็นที่ประดิษฐานเจดีย์อันเป็นศาสนสถานเก่าแก่ เมืองนครปฐมมีความเจริญอยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก จึงเสื่อมลง จนกระทั่งถึงรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โปรดให้สร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ทรงระฆัง ครอบเจดีย์องค์เดิมซึ่งเป็นรูปปรางมีขนาดย่อมขึ้น เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก และเรียกว่าองค์พระปฐมเจดีย์ ชุมชนบริเวณนี้ซึ่งเคยร้างไป จึงกลับเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งยกเป็นเมืองนครปฐมใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ในที่นี้จะมุ่งศึกษาถึงการขยายตัวของเมืองนครปฐม อันเนื่องมาจากการก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ใน พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ซึ่งการสร้างศาสนสถานแห่งนี้สามารถทำให้เกิดเป็นชุมชนขนาดใหญ่ขึ้นในบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์จนกลายเป็นเมืองใหญ่ ทำให้เมืองนครชัยศรีซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนร่วงโรยลงจนกระทั่งต้องลดฐานะลงเป็นอำเภอ ส่วนเมืองนครปฐมได้กลายเป็นเมืองที่มีความสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจ การคมนาคม และยังคงมีความสำคัญทางเศรษฐกิจมาจนถึงปัจจุบัน เมืองนครปฐมเป็นเมืองโบราณตามความเชื่อของคนไทย กล่าวกันว่าในพุทธศตวรรษที่สาม พระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดียได้ส่งสมณทูตสองรูป คือพระโสนะและพระอุตระมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ และประดิษฐานพระเจดีย์คือองค์พระประถมเจดีย์ที่เมืองนครปฐม พระเจดีย์องค์นี้คือเจดีย์รูปร่างขนาดย่อม ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระเจดีย์ทรงระฆังองค์ใหญ่ที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน แสดงว่าเมืองนครปฐมเป็นชุมชนที่มีความเจริญ มีผู้คนหนาแน่น จึงสร้างศาสนสถานขึ้นในบริเวณดังกล่าว นอกจากองค์พระปฐมเจดีย์แล้วยังมีโบราณสถานอื่นๆ เช่น วัดพระเมรุ วัดพระงาม วัดพระประโทน วัดธรรมศาลา กับทั้งยังค้นพบโบราณวัตถุเช่นพระพุทธรูป หินสลักเป็นรูปธรรมจักร เหรียญเงิน เครื่องประดับ จากการศึกษาโบราณวัตถุเหล่านั้นทราบว่าเป็นศิลปะสมัยทวารวดี ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก จากการศึกษาของนักประวัติศาสตร์ในระยะต่อมา มีผู้เสนอความเห็นว่า ชื่อองค์พระปฐมเจดีย์อันหมายความว่าเป็นพระเจดีย์องค์แรกที่ประดิษฐานณดินแดนของประเทศไทยนั้น องค์พระปฐมเจดีย์ไม่ใช่เจดีย์แห่งแรก ชื่อพระปฐมเจดีย์น่าจะมาจากคำว่าพระประธม หมายถึงพระพุทธไสยญาติ ซึ่งมีหลักฐานปรากฏว่ามีพระพุทธไสยญาติประดิษฐานอยู่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ อาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดม มีความเห็นว่าองค์พระปฐมเจดีย์ไม่ใช่เจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย โดยกล่าวถึงเมืองนครปฐมว่า เป็นเมืองโบราณ ชื่อเมืองนครชัยศรี ตัวเมืองตั้งอยู่ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ไปทางทิศตะวันออกประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นเมืองใหญ่มีความเจริญที่สุดในบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก ความเจริญดังกล่าวนั้นมาจากการค้าขายกับต่างประเทศ จากนั้นเมืองนครชัยศรีก็เสื่อมลง เพราะขอมขยายอำนาจเข้ามาในบริเวณนี้ และกวาดต้อนผู้คนไปประกอบกับแม่น้ำที่เคยไหลผ่านบริเวณเมือง เปลี่ยนทิศทาง ผู้คนอพยพไปตั้งถิ่นฐานที่อื่น จากนั้นหลักฐานเกี่ยวกับเมืองนครปฐมก็ขาดหายไป ครั้นถึงสมัยอยุธยา ปรากฏชุมชนในบริเวณใกล้กับเมืองนครปฐม ระยะทางห่างกันประมาณ สิบสอง กิโลเมตร อยู่ริมแม่น้ำท่าจีน สมเด็จพระมหาจักรพรรดิโปรดให้ตั้งเป็นเมือง ชื่อเมืองนครชัยศรี ดังความในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาว่า ให้เอาบ้านท่าจีนตั้งเป็นเมืองสาครบุรี ให้เอาบ้านตลาดขวัญตั้งเมืองนนทบุรี ให้แบ่งเมืองราชบุรี แขวงเมืองสุพรรณบุรี ตั้งเมืองนครชัยศรี ในกฎหมายตราสามดวงกล่าวถึงเมืองนครชัยศรีว่า มีฐานะเป็นเมืองชั้นตรี ยศและราชทินนามของเจ้าเมืองคือ ออกพระสุนทรบุรี ศรีพิชัยสงคราม เมืองนครชัยศรี
เมืองนครชัยศรีซึ่งตัวเมืองตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำท่าจีน มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เนื่องจากตั้งอยู่ริมแม่น้ำ การคมนาคมสะดวก เมืองนครชัยศรีเป็นแหล่งปลูกอ้อย และผลิตน้ำตาลทรายที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ ในพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด มีจำนวนโรงงานน้ำตาลทรายตั้งอยู่ในบริเวณเมืองนครชัยศรีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โรง ต่อมาในพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างพระปฐมเจดีย์ขึ้นใหม่ เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ทรงระฆังครอบเจดีย์รูปปรางองค์เดิมเอาไว้ เมื่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ขึ้นแล้ว เกิดเป็นชุมชนบริเวณรอบๆองค์พระปฐมเจดีย์ และโรงงานน้ำตาลทรายได้ขยายมาตั้งยังบริเวณใกล้ๆองค์พระปฐมเจดีย์ด้วย ครั้นต่อมา อุตสาหกรรมน้ำตาลทรายเริ่มลดความสำคัญลงไปตั้งแต่พศ สองพัน สี่ร้อยสิบแปด เพราะน้ำตาลทรายที่ผลิตจากต่างประเทศราคาถูกกว่า และส่งเข้ามาขายแข่งขันกับน้ำตาลทรายที่ผลิตในประเทศ โรงงานน้ำตาลทรายต้องค่อยๆเลิกไปจนหมด ขณะที่การปลูกข้าวกลับมีความสำคัญขึ้นมาแทน เมื่อโรงงานน้ำตาลค่อยๆหมดไป เป็นเหตุให้ชุมชนเมืองนครชัยศรีบริเวณริมแม่น้ำท่าจีนค่อยคลายความคึกคักลง แต่ความเจริญทางการค้ากลับมาอยู่ที่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ทั้งๆที่ชุมชนบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ก็ได้รับผลกระทบจากความเสื่อมของกิจการน้ำตาลทรายเช่นกัน ดังปรากฏว่ามีโรงงานน้ำตาลทรายตั้งอยู่บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์จำนวน ยี่สิบเอ็ด โรง ในคศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ทั้งนี้เพราะการก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์เป็นปัจจัยสำคัญทำให้มีการตั้งถิ่นฐานร้านค้ากันในบริเวณใกล้เคียง จนเกิดเป็นชุมชนใหญ่ ทั้งนี้เพราะมีปัจจัยเกี่ยวเนื่องกับการก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์อันทำให้เกิดการขยายตัวของชุมชนในบริเวณดังกล่าว ได้แก่ การขุดคลองเจดีย์บูชาและคลองมหาสวัสดิ์ คลองเจดีย์บูชาขุดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่โปรดให้สร้างองค์พระปฐมเจดีย์แต่ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเริ่มขุดในปีใด โดยโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ ดิษฐบุญนาค เป็นแม่กองขุดคลองจากแม่น้ำนครชัยศรีไปจนถึงองค์พระปฐมเจดีย์ จุดประสงค์ในการขุดคลองสายนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการดำเนินการก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์และเป็นเส้นทางให้ประชาชนเดินทางไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ได้สะดวก การขุดคลองเจดีย์บูชาทำให้การเดินทางมายังองค์พระปฐมเจดีย์สะดวกขึ้นกว่าเดิมมาก ราษฎรในบริเวณใกล้เคียงสามารถนำสินค้ามาขายยังบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ได้สะดวก เกิดเป็นตลาดใหญ่แห่งหนึ่งในหัวเมือง เพราะพ่อค้าจากกรุงเทพก็สามารถนำสินค้ามาขาย และซื้อสินค้ากลับไปได้ นอกจากนี้คลองสายนี้ยังเป็นเส้นทางสำคัญในการขนส่งอ้อย และน้ำตาลทรายอีกด้วย คลองเจดีย์บูชานอกจากจะมีประโยชน์ในการคมนาคมขนส่งแล้ว ยังมีผลทำให้เกิดการขยายพื้นที่ทำนาบริเวณสองฝั่งคลอง เพราะเมื่อขุดคลองขึ้น ที่ดินบริเวณสองฝั่งคลองจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การทำนา การขุดคลองเจดีย์บูชาทำให้มีพื้นที่นาเพิ่มขึ้น สองหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ ไร่ ส่วนคลองอีกสายหนึ่งคือคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้เจ้าพระยาธิปรากรวงศ์ขำบุญนาคเป็นแม่กองขุด คลองสายนี้เป็นตัวเชื่อมเส้นทางการคมนาคมระหว่างกรุงเทพกับเมืองนครปฐมให้สะดวกขึ้น โดยขุดคลองจากวัดชัยพฤกษ์มาลาไปออกแม่น้ำนครชัยศรีที่ตำบลงิ้วรายในเขตเมืองนครชัยศรีเชื่อมกับคลองเจดีย์บูชาซึ่งขุดไว้ก่อน จุดประสงค์อีกประการหนึ่งในการขุดคลองมหาสวัสดิ์นอกจากเพื่อเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระปฐมเจดีย์คือการจัดแบ่งที่ดินบริเวณสองฝั่งคลองพระราชทานแก่พระราชโอรสพระราชธิดา
ชุมชนบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์เจริญขึ้นเป็นแหล่งการค้าขายใหญ่แห่งหนึ่ง หลวนจักรปานี ฤกษ์บรรยายถึงสภาพความคึกคักหนาแน่นของเมืองนครปฐมในสมัยรัชกาลที่สี่ ไว้ในเรื่องนิราศพระปฐมว่า เรือมาตามนิคมชมสถาน ดูเรือนบ้านแน่นหนาสินค้าของ พอมาถึงพระปฐมด้วยสมปอง เรือทั้งสองฝั่งฟากดูมากมี จะหลีกจัดเข้าใกล้ไม่ตลอด ต้องแวะจอดที่ท่าหน้ากงสี ขุนพัดใหญ่ใส่บ่อนละครมี เสียงเขาตีพินพาดระนาดรัว ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงกล่าวถึงตลาดในบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ว่า ตลาดพระปฐมเจดีย์ตั้งอยู่สองฟากคลองเจดีย์บูชา ตั้งแต่วัดพระปฐมเจดีย์ลงไป ยาวตามลำน้ำลงไปประมาณสิบเส้น ปลูกเป็นโรงจักร เครื่องผูกบ้าง เครื่องสับบ้าง ฝั่งละสองแถว มีทางเดินกลางกว้างประมาณสี่ศอก มีทั้งโรงบ่อน โรงสุรา ตลาดของสดเบ็ดเสร็จอยู่ในนั้น นับเป็นตลาดสำคัญในหัวเมืองแห่งหนึ่ง เหตุเป็นว่าที่มีการค้าขายมาก ตลาดในบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์มีทั้งราษฎรจากที่อยู่ใกล้ๆ และพ่อค้าแม่ค้าจากกรุงเทพนำของมาซื้อขายกัน ดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงบรรยายไว้ว่า ลักษณะการซื้อขายสินค้าทั้งปวงนี้ มีเรือใหญ่น้อยหลายร้อยลำ รับสินค้ามาแต่กรุงเทพ และที่อื่นๆ มาจำหน่ายแก่พวกที่ตั้งร้านอยู่ในตลาด รับไว้ขายแก่ชาวบ้านนอก ถึงเวลาเข้า พวกชาวบ้านนอกต่างหามบรรทุกสิ่งสินค้า เข้ามาตั้งขายที่ลานพระปฐมเจดีย์และตามบริเวณตลาด พวกชาวเมืองพากันไปว่าซื้อ เมื่อตกลงราคากันแล้ว ก็ขนส่งลงเรือที่ริมตลาดนั้นบ้าง ต่ำลงบ้าง ตามเรือเล็กเรือใหญ่จะขึ้นไปได้ถึงเพียงใด พวกชาวบ้านนอกขายของได้แล้ว พอใจต้องการสิ่งใด ก็เที่ยวซื้อหาตามร้านในตลาด หาบหามพากลับออกไปบ้าน เป็นประเพณีดังนี้ เวลาเช้าๆคนนั่นหนาคับคั่งตลอด ประมาณได้หลายพันคนทุกๆวัน ในขณะที่ชุมชนบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์เจริญขึ้น ตัวเมืองนครชัยศรีที่ตำบลท่านา ริมแม่น้ำนครชัยศรีกลับล่วงโรยลง ดังรายงานของพระอินทราธิบาล กล่าวถึงเมืองนครชัยศรีในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ว่า วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม รศ. หนึ่งร้อยสิบห้า เวลาเช้า สองโมงสามสิบนาที ออกเรือจากปากคลองเจดีย์บูชา สองโมงห้าสิบนาที ถึงวัดสุภัตตธาราม ริมบ้านผู้ว่าราชการเมืองนครชัยศรี ที่ตำบลนี้มีแพขายของต่างๆจอดเรียงเคียงกันประมาณหนึ่งร้อยหลังเศษ บนบกมีโรงต้มกลั่นสุราและตลาด แต่ดูไม่สนุกเหมือนตลาดพระปฐมเจดีย์ เพราะทางเดินแคบ และริมถนนมีโรงเรือนขายของดูรกรุงรังมาก การสร้างทางรถไฟสายเพชรบุรี ทางรถไฟสายเพชรบุรี ทางรถไฟสายนี้มีระยะทางยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตัดผ่านชุมชนสำคัญคือ กรุงเทพ พระปฐมเจดีย์ บ้านโป่ง โพธาราม ราชบุรี และเพชรบุรี การสร้างทางรถไฟสายเพชรบุรี ช่วยให้ราษฎรเดินทางไปมาสะดวกยิ่งขึ้น และสามารถขนส่งสินค้าไปค้าขาย ยังบริเวณใกล้เคียงกันได้ ส่วนที่เกี่ยวกับเมืองนครปฐมคือ เมื่อเปิดเดินรถไฟสายเพชรบุรี ราษฎรที่อยู่ใกล้เมืองนครปฐมเดินทางไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์สะดวกขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ ราษฎรในบริเวณเมืองนครปฐม เพชรบุรี กาญจนบุรี นิยมไปนมัสการพระแท่งดงรัง ซึ่งอยู่ในพื้นที่เมืองกาญจนบุรี ครั้นเปิดเดินรถไฟสายนี้ ราษฎรพากันมานมัสการองค์พระปฐมเจดีย์มากขึ้น เพราะการไปมาสะดวก โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปี ซึ่งจัดขึ้นในเดือน สิบสอง ของทุกปี โดยถือเอาวันขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สิบสอง เป็นวันเริ่มนาน
รถไฟสายเพชรบุรีทำให้การติดต่อระหว่างกรุงเทพกับนครปฐมสะดวกขึ้น ก่อนหน้านี้อาศัยทางเรือและทางเกวียนเป็นสำคัญ องค์พระปฐมเจดีย์เป็นศาสนสถานที่สำคัญ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของราษฎรทั่วไป รวมทั้งองค์พระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จพระราชดำเนินมายังนครปฐม มาตั้งแต่ครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเลื่อมใสในองค์พระปฐมเจดีย์มาก ดังความปรากฏในพระราชหัตถเลขาเรื่อง การแก้ไขวิหารหลวงว่า ในรัชกาลที่ห้า ฉันไปพักอยู่ที่นครปฐมบ่อย จึงได้ใฝ่ใจในองค์พระนั้นมากแต่นั้นมา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างพระราชวังขึ้นในพื้นที่อยู่ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ไปทางตะวันตกประมาณ สอง กิโลเมตร พระราชทานนามว่าพระราชวังสนามจันทร์ และเสด็จพระราชดำเนินมาประทับพักผ่อนพระอิริยาบถบ้าง ประกอบพระราชกรณียกิจอื่นๆบ้างเป็นประจำทุกปี การเสด็จพระราชดำเนินมาแต่ละครั้งย่อมมีข้าราชบริพารติดตามจำนวนมาก ทำให้นครปฐมมีความคึกคัก การจัดการดูแลบำรุงบ้านเมืองย่อมดำเนินการอย่างสม่ำเสมอ นครปฐมซึ่งขณะนั้นมีฐานะเป็นอำเภอพระปฐมเจดีย์ขึ้นอยู่กับเมืองนครชัยศรี เมื่อจัดตั้งมณฑลนครชัยศรีขึ้นนั้น ตั้งที่ทำงานของมณฑลอยู่ที่เมืองนครชัยศรี บริเวณริมแม่น้ำนครชัยศรีได้เพียง สาม ปี โปรดให้ย้ายที่ทำงานมณฑลมาที่บริเวณองค์พระประถมเจดีย์ โดยอาศัยบริเวณระเบียงองค์พระปฐมเจดีย์เป็นที่ทำการชั่วคราว จนก่อสร้างที่ทำงานของมณฑลแล้วเสร็จในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ จึงย้ายไปยังที่ก่อสร้างใหม่ นับว่านครปฐมมีความสำคัญทางเศรษฐกิจและการเมือง เพราะเป็นแหล่งชุมชน แหล่งการค้าขาย และเป็นที่ตั้งของที่ว่าการมณฑล แม้ว่าจะมีฐานะเป็นเพียงอำเภอ แต่มีความสำคัญมากกว่าตัวเมืองนครชัยศรีอย่างเด่นชัด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นว่าอำเภอพระประถมเจดีย์เป็นท้องที่ที่มีความเจริญ สมควรยกขึ้นเป็นเมือง จึงประกาศให้ยกเป็นเมืองนครปฐม ดังความในประกาศตั้งเมืองนครปฐมว่า มีพระบรมราชโองการเหนือเกล้าให้ประกาศให้ทราบทั่วกันว่า ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์เป็นที่ราษฎรตั้งภูมิลำเนาทำไรนาค้าขายอยู่หนาแน่น ทั้งเป็นที่ประดิษฐานโบราณเจดีย์อันเป็นที่นับถือของพุทธศาสนิกชนอย่างสำคัญ เมื่อถึงเทศกาลก็มีผู้ไปนมัสการด้วยอาการอันรื่นเริงเป็นอันมาก นับว่าเป็นที่ประชุมอย่างครึกครื้นได้แห่งหนึ่ง กระทรวงมหาดไทยจึงได้ตั้งศาลาที่ว่าการมณฑลนครชัยศรีลงณตำบลนี้ บัดนี้ได้ทรงสถาปนาพระราชนิเวศขึ้นณตำบลสนามจันทร์ ซึ่งได้โปรดเกล้าพระราชทานนามว่า พระราชวังสนามจันทร์ และเสด็จพระราชดำเนินมาประทับพักผ่อนพระอิริยาบถบ้าง ประกอบพระราชกรณียกิจอื่นๆบ้าง เป็นประจำทุกปี จึงทรงพระราชดำริว่า สมควรจะยกที่ตำบลนั้นขึ้นเป็นเมืองสำหรับมณฑลให้เป็นถาวรต่อไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เรียกที่ตำบลนี้ว่า เมืองนครปฐมสืบไป ในครั้งนั้นได้ลดฐานะเมืองนครชัยศรีลงเป็นอำเภอนครชัยศรี และเปลี่ยนชื่ออำเภอพระปฐมเจดีย์เป็นอำเภอเมืองนครปฐม การขยายตัวของเมืองนครปฐมจากที่เคยรุกร้าง จนกลายเป็นเมืองใหญ่ มีความสำคัญในฐานะเป็นเมืองเอกของมณฑลนครชัยศรี และเป็นเมืองค้าขายที่คึกคักมากแห่งหนึ่ง การเจริญก้าวหน้าของเมืองนครปฐมดังกล่าว มีปัจจัยสำคัญคือการก่อสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ เจดีย์ที่สูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อันมีผลสืบเนื่องเกี่ยวเนื่องให้เกิดปัจจัยอื่นๆตามมา ซึ่งเป็นผลทำให้เกิดความเจริญแก่เมืองนครปฐมดังกล่าวมาแล้วข้างต้น